สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะ เมนูนี้จะเป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีค่ะ เรานำหมูสามชั้นไปล้างทำความสะอาด และนำมาซับให้แห้ง หั่นให้เป็นชิ้นนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้นที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ มีพริกจินดาแดงที่เราสับแล้ว มีต้นหอมซอย มีกระเทียมสับ มีเกลือ มีชูรส ถ้าใครไม่ชอบก็ข้ามไปเลยค่ะ มีน้ำตาล มีพริกไทยป่นค่ะ เราจะตั้งกระทะนะคะ จากนั้นก็นำหมูสามชั้นลงไปคั่วค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการคั่วนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆจนน้ำมันมันออกมาเยอะๆเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นมันจะกระเด็น น้ำมันมันเริ่มทยอยออกมาแล้ว พอมันออกมาเยอะๆแบบนี้สีหมูของเราก็จะสวย เราก็จะตักน้ำมันที่มันออกมาออก ตักออกไปให้หมดเลยนะคะ เหลือไว้นิดเดียว พอเราตักออกหมดแล้ว เราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปคั่วต่อนะคะ เราจะคั่วจนกระเทียมหอมและเหลืองดีค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกสับลงไปนะคะ แล้วเราก็จะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนพริกของเราเริ่มสุกนะคะ และกระเทียมมันก็เหลืองได้ที่เราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่เกลือ แล้วเราก็จะผัดต่อค่ะ ผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ ผัดอยู่พอสมควร พอมันเข้าที่ดีแล้วเราก็จะเอาต้นหอมส่วนที่เป็นโคนมาใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ก็เป็นอันว่าหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือของเราเสร็จเรียบร้อย เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานมากๆ หอม มีครบรสเลยค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมอีกรอบนึงนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆ